ซื้ออาหารตามโจทย์ แต่ว่าเป็นโจทย์ภาษาอังกฤษ
It is often presented in bite-sized pieces or rolls.
อ่ะ
มันคืออะไร
เต้าหู้คืออะไรนะ ลืมไปแล้วอะ
รู้เหรออับดุลรู้เลยเหรอ
น่าจะรู้แล้วแต่รู้
สวัสดีครับพวกเราไลอโบ
โมเย่
วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge ซื้ออาหารตามโจทย์ แต่ว่าเป็นโจทย์ภาษาอังกฤษ
โอ้
โอ้ย
ผมได้เลย
ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
แต่ดาก้าเป็นโจทย์ภาษาไทย
อ้าว
อ้าว
พร้อมยังใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านคนแรก
มาก่อน เอ้ยผมก็ได้โอเคผมก็ได้มา
พี่กรณ์มา
This dish is a traditional Japanese food. It consists of fine grained rice served with various toppings. Toppings can include raw fish, vegetables, and egg. It is often presented in bite-sized pieces or rolls. สงสารอะสงสารมากเลยอะ
รู้เหรอ
เหมือนจะรู้
มันจะรู้ โอเคตามพี่กรณ์ไปดูแล้ว
เออไป
เหมือนจะรู้
พี่กรณ์คิดว่าเป็นอะไร
มีเป็น traditional Japanese food มีข้าว มีกุ้ง มีไข่ แล้วก็ผมได้ยินคำว่าโลอ่ะ มันม้วนซูชิโรคิดว่านะ
ถ้าเกิดไม่ใช่นี่ก็
ก็หน้าแตกครับทุกคน
แถวนี้มีอาหารญี่ปุ่นไหมร้านอาหารญี่ปุ่น
มีครับร้านนี้เนี่ยแหละ
มันมีด้วยเหรอ โลแบบที่ว่ามันเป็นยังไงโลมันคืออะไรอ่ะก่อน
แบบอย่างเงี้ย
อธิบายเขาดู
มันจะมีแบบเป็นข้าวแล้วก็ข้างบนใช่ไหม
อ่า
กับอันนี้ ใช่
เป็นสองแบบอันนี้เขาเรียกแบบอะไรอ่ะ
ซูชิปกติ
ไม่ใช่ปกติ
อันนี้ซูชิโร
แล้วโลแบบที่ดาก้าพูดคือแบบนี้ปะ
ไม่แน่ใจตรงที่บอกว่ามีกุ้งมีอะไรด้วยเนี่ย ได้ยินอยู่นะกุ้ง
กุ้งหรือไข่กุ้ง
ไม่รู้อะ โอเคอ่ะเดี๋ยวสั่งเลย
โอเค
เดี๋ยวผมเอา
โอเค
เป็นอันนี้
อ่า
อันนี้
อ่า
ประมาณนั้น แล้วก็ไข่อ่ะ
อ่านี่เราจะหว่านซื้อเลยใช่ไหม
ใช่อย่างละอันอย่างละชิ้น
ก็คือถูกแน่นอน
ได้ใช่ก็คือเอาให้ถูกเลย ไม่ถูกก็คือไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ถ้าไงก็เหมายกร้านเลยก็จบแล้ว
ฮะพี่
อันนั้นถูกชัวร์ 100%
คิดว่างบ100พอไหมล่ะ
ไม่พอ
โอเคครับ กะเอาถูกอ่ะ
กล่าวถูก
กะเอาถูกอ่ะคือยังไงก็ต้องถูกอ่ะ
โอ้โห
ถ้าไม่ถูกก็หน้าแตกทุกคนโอเคตามนั้น
ชนะแล้ว
ใครชนะ
ชนะแล้วใช่พี่กรณ์เพราะว่าผมว่านะ
ใครชนะ
ตอนพี่กรณ์ได้ยินคำ Japanese อะเขาคิดเลยซูชิ
No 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 มารู้สึกคิดไอ้ตรงไอ้คำว่าไอ้ traditional หรือเปล่า
ใช่
แล้วมันแปลว่าอะไรอะครับดาก้า
มันแปลว่า
แปลว่า
อาหารประจำชาติของญี่ปุ่น มีข้าวที่ผสมน้ำส้ม แล้วก็จะมีของวางด้าน
โอเค
เขาบอกว่าข้างบนอาจจะเป็นปลาผักหรือไข่หรืออะไรก็ได้
ใช่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเสิร์ฟเป็นคำคำตอบของพี่กรณ์ก็คือ
หวาน
ซูชิ
ก็ถูกนะครับทุกคน
นี่เอามาตามที่บอกเลยโลกุ้งไข่
โล
<laughs> ไม่ถูกให้รู้ไป
จริงๆซื้อแบบไหนก็ถูกหรือเปล่าครับหรือว่าไข่
ใช่
ใช่แล้ว
หวาน
ใช่
ผ่านฉลุยนะ
ครับ
คนต่อไปก็
คนต่อไป
ใครอะ
คือใคร ฮาริส This sweet treat is a type of Japanese dessert filling with a variety of fillings such as sweet red bean paste, ice cream, or fruit. It's often covered with a thin layer of soft and chewy rice cake.
อ่าน
มันคืออะไร
ขอพี่ยกให้ฮาริสสักสามคำได้ไหม
โหโอ
Okay,
้
sweet Japanese soft.
มั่นใจแค่ไหนเนี่ย
0.1 มาเลยครับ
โอเคครับผมค่อยโล่งใจหน่อย
ฮาริสมีอะไรอยู่ในหัวบ้างลูก
มีแค่คำว่าญี่ปุ่น Japanese
Japanese sweet and soft
ผมอาจจะรู้ละ
วันนี้จะซื้อตรงไหนอ่ะ
น่าจะในโรงอาหารครับ
โรงอาหารมันจางมันอาจจะไม่มีลูก
ถ้าเซเว่นครับ
อันนี้ไม่ได้ใบเลยนะไม่ได้ใบอะไรเลย
เพราะว่าถ้าโรงอาหารไม่มีก็มีอยู่ที่เดียวครับคือเซเว่น
อ๋อเซเว่นนี่ฮาริสว่ามันเป็นของหวานไงเหรอ
ครับผมเดาขอเดินดูกันดีกว่า
โอเค ฮาริสว่าใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่ไม่แน่ถ้ามันมีคำว่าคัพเค้กมันมีคำว่าเค้ก
อ๋อคัพเค้กมั่นใจเปล่า
ไม่มั่นใจ
โอเค
ไม่รู้อ่ะผมมีอยู่สองอย่างในหัว
อันนี้กับอะไรอ่ะ
เค้กกับไอติม
เค้กกับไอติมไอติมรสอะไรอ่ะมีไอติม
พวกไอติมโมจิอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วเราเห็นไอติมโมจิไหม
ไม่เห็นนะ
หรือเราคิดว่าถ้าเกิดเป็นไอติมโมจิจะไปลองหาอีกสาขาหนึ่งไหม
อันนี้แหละ
โอเค
มาแล้วครับ
ฮาริสได้อะไรมาครับ
เป็นเค้กครับ
เค้กนะครับทุกคน
เค้ก
ผิดครับ ผิดครับ แต่ผมก็เข้าใจว่าฮาริสซื้อเค้กทำไมเพราะว่าในโจทย์อ่ะมันมีคำว่าเค้ก
โอ้ย เค้กตอนแรกผมมีสองอย่างคำว่าเค้กกับไอติม
คำตอบที่ถูกก็คือโมจินะครับทุกคน
อ่ะฮะ ไอติมโมจิพวกไอติมโมจิอะไรเงี้ย
ฮาริสหาไอติมโมจิแต่มันไม่มี
เออ
เพราะเขาบอกว่าเป็นขนมของญี่ปุ่นที่ด้านในมีไส้บางครั้งเป็นไส้ถั่วแดงบางครั้งก็เป็นไส้ไอติมบางครั้งก็ใส่ผลไม้อยู่ด้านในแล้วก็จะคลุมด้วยแป้งนิ่มๆ
อยากกินเลย
เป็นไงครับโล่งใจไหมโล่งไปเลย
อย่างน้อยก็มีสิ่งที่คิดว่าถูกครับ
ใช่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้
ให้คะแนนความพยายามเต็ม10
เออ จะหักไปเก้า เมื่อกี้
<laughs> รางวัลปลอบใจก็คือกินเลยครับกินได้เลยครับรางวัลปลอบใจโจทย์ข้อที่3ของอับดุลนะครับว่ายังไงเอ่ย
Popular beverage worldwide. When you open the bottle or can, you'll hear a distinctive sound. It contains carbonation, which creates bubbles and a fizzy sensation. Comes in various flavors, including cola, lemon lime, and orange.
โอเค
รู้เหรออับดุลรู้เลยเหรอ
น่าจะรู้น่าจะรู้
อาจจะรู้
ก็คือแบบพอเปิดมันจะมีเสียงแล้วมันก็จะมีแบบฟุ้งซ่าไอ้ที่เป็น ที่มันแป๊บเดียวก็จะหายอ่ะ
อ๋อที่ใส่ในน้ำเต้าหู้อ๋อไม่ใช่
ฟองใช่ฟอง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 แล้วพอเปิดมันจะมีเสียงชึก มีขวดแล้วก็มี can โอเค let's go เคยดูในโรงอาหารไม่มีอะครับ
มัน สรุปคืออับดุลคิดว่ามันเป็นน้ำอะไรนะน้ำ
ไม่ใช่คิดแต่ผมรู้เลยอะน้ำ
รู้เลยเหรอ
ต้าส้มอะครับ
แฟนต้าส้มด้วย
ก็คือเก่งเอาง่ายๆ
โอ้โหประเด็นนะแต่ว่าน้ำที่เป็นรสส้มอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อแฟนต้า
มันโซดาได้ยินคำว่าโซดา
มันมีหลายยี่ห้อนะเขาต้องการจะสื่อว่าเป็นแฟนต้าจริงป่ะ
Yeah, Fanta. Trust me, bro, I'm English.
เดี๋ยวนี้โซดา
I speak English.
โอเคจ้ะ
English.
โอเคเบอร์
ไม่มีหรอกดูเหมือนว่าจะไม่มี
นั่นไง
เอาแค่นี้พอไม่ชอบกินน้ำแข็งเย็นน้ำรสชาติน้ำหาย เนี่ยอันเนี้ยแต่มันออกสีอันนี้มันออกสีขาว น้ำหมดหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องมาอีกสาขาหนึ่งเลยนะคะ นี่คือที่ตามหาอยู่ใช่ไหม
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้อับดุลก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับใช่ไหมครับ
ใช่ ได้เลยนะครับทุกคนอับดุลเก่งมาก
เครื่องดื่มน้ำอัดลมอะไรก็ได้
แต่อับดุลอุตส่าห์ไปเอาเฟนต้าเพราะว่าอับดุลได้ยินคำว่า
Orange
orange ก็คือสีส้ม
มากอะ
ใช่
เนี่ยเสียงนี้แล้วก็มันก็จะเป็นฟอง
ในโจทย์บอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนชอบทั่วโลก อาจจะอยู่ในขวดหรืออยู่ในกระป๋อง
ใช่
แล้วมีเสียงพิเศษ มีการอัดแก๊สแล้วก็มีฟอง ตอนเปิดมาจะซ่าๆมีหลายรสชาติโค้กเลมอนไลม์หรือส้มก็ได้
อ๋อนั่นเนี่ย
ต่อไปดาก้าแล้วคิดว่ากดดันไหมครับ จะถึงตาแล้วกดดันไหม
กดดันมาก ทุกคนเก่งไปหมดเลย พี่กรณ์ก็เก่งได้ซูชิอับดุลก็เก่งอยู่ครับได้แฟนตามา
จริงๆฮาริสก็เก่งนะ แต่แค่ในร้านอะไม่มีโมจิขาย
เอาล่ะนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผมให้โจทย์ดาก้าแทน
โอเคได้
เป็นภาษาไทยนะ โอเค
ได้มั้ง
ได้มั้งอ่ะ ลองดู อาหารไทยที่เป็นเส้นมักจะใส่เต้าหู้หรือถั่วงอก มีเนื้อสัตว์เป็นกุ้ง เส้นผัดกับซอสที่มีน้ำมะขาม น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มีท็อปปิ้งถั่วโรย และมะนาวตอนเสิร์ฟ
หรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่าง แต่มันมีเต้าหู้ด้วย เต้าหู้คืออะไรนะ ลืมไปแล้วอ่ะ
เต้าหู้
ก็เหมือนเต้าหู้แหละ
เต้าหู้ก็เป็น
มันพูดไม่ได้ มันมีภาษาอังกฤษอยู่
ลักษณะเต้าหู้เป็นยังไง
like tofu
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
อ๋อไม่รู้
มั้ง
แล้วก็
หรือว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่จะใส่น้ำตาลไม่ใช่มะฮะมั้ง
ซอสที่ผัด
ซอสที่ผัด
อ๋อผัดไทยผัดไทย
ที่ผัด
ผัดไทยใช่ไหมใช่ผัดไทยก็ได้แล้วผมได้แล้วผัดไทยเพราะผัดไทยก็โรยมะนาวได้
ต้มยำก็มีมะนาว
ใช่ มันมีถั่วด้วยผัดไทยอะ
ต้มยำก็ใส่ถั่วไปเดี๋ยวเราไปหา
ไม่แต่มันผัด
ใช่แล้ว
อ๋อเจอแล้ว
เจออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เอา อะไร อะไรใช่เหรอนะครับใช่บอ
ขายยังคะ
ยังครับ3 โมงครับ
อ้าว
ขาย3
กี่โมงเนี่ย
อีก20 15 นาที
แต่ผมเจอได้แล้วนี่ทุกคน
งั้นก็
มีกุ้ง มีถั่ว มีเลมอน และมีเส้น
มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจประมาณ 5% ครับทุกคน
5% แต่ทำไมเราดูเหมือนมั่นใจมากเลยอะ
เพราะว่าผมเห็นมันมีของ3อย่างนี้ผมก็ว่ามันน่าจะใช่
เจอเปล่าเจอเปล่า
ต้องหาร้านก๋วยเตี๋ยว
จะมีหรือเปล่า อันนี้ผัดซีอิ๊วใช่แน่อาจจะใช่นะ
ไม่ใช่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมรู้ว่ามันต้องเป็นผัดไทยแต่ ไม่มีร้านขายผัดไทยเลยยกเว้นร้านนั้นแต่เราต้องรออีก15 นาทีกว่าเขาจะเริ่มขายครับทุกคน
อะไรเหรอ อะไรเนี่ยโอ้ มีผัดไทยกุ้งสดปลาหมึกไก่หมู
จะเอาทุกอย่างเลยไหม
เอาทุกอย่างเลยเหรอเจ้าไหนผัดไทยกุ้งสดผัดไทยปลาหมึกผัดไทยไก่ผัดไทยหมู
ผัดไทยกุ้งเพราะว่าในโจทย์มันต้องมีกุ้ง
โอเคถ้างั้นตะกร้าสั่งเลย
เอา โอ้
เป็นไงบ้างครับ
ผมเซ็งครับทุกคนไปร้านไหนก็ปิดอันนั้นก็กำลังจะเปิดแต่ก็ปิดอยู่ดี
ทำไมอะ ร้านหนึ่งของหมดแต่ร้านหนึ่งของยังไม่ครบ <laughs> หรือว่าเราจะเปลี่ยนเมนูดีบางทีมันอาจจะไม่ใช่ไง
ชีวิตผมนะครับทุกคน แค่10 นาทีนะครับทุกคน รอไป ร้านมันก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วอ่ะผมมั่น้ใจ
โอ
A few moments later.
โอเคครับ
ดาก้าครับสุดท้ายก็คือกลับมาร้านเดิมเหรอ
ใช่
อ๋อเพราะว่าที่ร้านหนึ่งของหมดแล้วเนาะ
เอาผัดไทยกุ้งสดสด
ผัดซีอิ๊วหรือผัดไทยนะขออีกรอบ
ผัดไทย
โอเค
กุ้ง
ถ้าถูกจะดีใจไหม
ดีใจครับ
ถ้าผิด
ร้องไห้ครับ
<laughs>
เอาผัดไทยกุ้งครับ
อะไรคะแล้วดาก้าจะให้ดูอะไรครับ ทำไมเหรอ
ถั่วที่อยู่ในโจทย์
มะนาวอ่ะ
มะนาว มันมานะมันมากับผัดไทยมั้ง
<laughs> พี่กรณ์เขาเน้นเลยนะว่ามันต้องใส่มะขามถามใส่มะขามไหม
เพราะซอสอ่ะ ซอสอ่ะมีซอส
ซอส แล้วมะขามมันมีไหมครับมีไหมครับ
แล้วมีน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บไหมซอส
มะขามไหม
มีทุกอย่างเลยผม
ไหนตรวจงานหน่อยแล้วก็
โอ้โหซื้อกระดาษมานะครับผม
ผัดไทยผัดไทย
ซื้อกระดาษ
มีทั้งถั่ว ทั้งมะนาวทั้งกุ้ง
แต่ต้องเห็นหน้าตามันก่อนว่าใช่เปล่ามันใช่อย่างที่บอกเปล่า
อ่ะแกะ ร้อนไหม
ร้อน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 
โอ้โหกลิ่นหอมมากแล้วเป็นรูปหัวใจ
มีโทฟูด้วยอย่าลืม
อ่ะ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรโทฟูอ่ะ
เต้าหู้
โอเค
โอเคเป็นไงครับ
นี่นะครับมีเส้นมีกุ้งมีเต้าหู้
ถูกไหมครับ ถูกไหม ตรงตามโจทย์ไหมครับเนี่ย
ตามโจทย์
งั้นแปลว่า
หัว
ผัดไทยครับ
โอ้โห
บอกแล้วต้องเป็นผัดไทยแน่ๆ
นี่
ดาก้าถูกต้องนะครับผม
ยอดครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบอาหารของใครก็สามารถทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ที่สำคัญ
อย่าลืม
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
กด Super Thanks
กดแชร์
กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
แล้วก็กด subscribe นะครับ
แล้วก็กด Subscribe ด้วยอย่า
ใช่อย่าลืมกด
สำคัญเลย
ลืมเลย
subscribe
นี่สำคัญเลย
โอเค
ใช่โอเคสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
ครับผม แล้วถ้าใครชอบมีคลิปอย่างนี้อีกก็
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์กันมาเยอะ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับเผื่อจะมี EP ต่อๆไปนะ
ๆนะจ๊ะ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ